หนูไม่รู้จัก รู้แล้วค่ะ
เอ้ย4 วิ4 วิเองเพลงอะไรครับ
แค่หนึ่งวิหนูก็รู้
ครับผม
หนูจำได้
อยู่บ้านนาดีๆ
โบกปลิวพัดปลิวละลอย
เราจะมีเพลงให้ทั้งหมด 20 กว่าเพลง แล้วจะให้น้องเฟรนทายว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไรนะครับผม
Ready? 3, 2, 1, go!
ตอบเลย มันมีสองเพลงที่หนูรู้สึกว่าหนูสับสนของพี่แซค เขามีความหมายกับเจ้า
เขามีความหมายกับเจ้า
เฮ้ย ถูก แต่ชื่อเพลงอะไรนี่สิ
เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
คำแพ ง
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกา
ถูกต้องครับผมกำแพงครับผมโอ้ย
บ่แม่นมาวัดละกะบ่ได้ใจนางหวานแหลงดังกะดักใจนางไว้บ่ได้
ไปต่อครับผม
เพลงเกาหลีหรือเปล่า
ใช่เพลงเกาหลี
หนูไม่ฟังเพลงเกาหลี
เพลงนี้เพลงอะไรเอ่ย
เพลงนี้ยังฮิตใน TikTok
อุ้ยแสดงว่าท่อนฮุกมันจะต้องฮิตแสดงแต่หนูว่าอาจจะเคยฟังท่อนฮุกเพลงนี้มันคือเพลงนี้ใช่ไหมเออไม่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 หนูไม่ถ่ายดีกว่าเดี๋ยวผิด
ถ่ายได้ ถ้าผิดก็ตัดออก
ใช่ใช่ใช่แหละเพลงนี้แหละ เอกก็
อ่ะเต้นเป็นด้วยครับเต้นเป็นด้วยครับ
หนูไม่เคยฟัง ท่อนแบบแรกๆอ่ะหนูแบบฟังแค่ท่อนฮุก
พี่ตุงเฉลยไหมครับให้พี่ตุงเป็นคนเฉลยครับผม
เฉลยเลยค่ะ
เพลงซัมครับผม
ดวงตามีแต่ความว่างเปล่า
ว่างเปล่า
<laughs> ดวงตามีแต่ความว่างเปล่า
โอเคหนูยอมหนูไม่เคยฟัง
อ่ะเพลงนี้อาจจะเก่าหน่อยเด็กบางคนอาจเกิดไม่ทันชื่อว่าเพลง Hotel California นะครับผม ต่อไปอีกเพลงหนึ่งนะครับผม
โอ้ยได้หลายเพลงมากเลยนะคะเนี่ย
ใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วใกล้หมดแล้ว เพลงนี้บอก
โอเคหนูเต้นได้แต่
เต้น
หนูจำชื่อเพลงไม่ได้
ชื่อเพลงง่ายมาก
เต้นได้ไปอีก
โอเคโอเคหนูรู้แล้วหนูได้ยิน
เป็น อ่าอ่าอ่า
หนูได้ยินโน้ตเมื่อกี้บูมบายาป่ะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
บูบายานั่นของแบ็คพิงค์
ไม่ยอมหนูไม่รู้
ชื่อเพลงบูมบูมครับผม
อ๋อ โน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 
อ่ะต่อไปเพลงนี้น่าจะง่ายครับผมเปิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
คุกกี้เสียงไทย
อ่ะถูกครับผม
Come on, come on, come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน
เป็นเพลงใหม่ๆที่หนูแบบทายได้ทุกเพลงแน่นอน
อืมอ่ะต่อไปเพลงนี้ครับผม
ซุปเปอร์ไซย่า
เอ้ย ถูกต้องครับผม แต่พี่ชอบเวอร์ชั่นไอ้นี้มากกว่านะเวอร์ชั่น
อ่า โอเค
ถ้า
cover
หนูเคยฟัง
คนเมากาวอ่ะ
อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง
ฟังสบายกว่าเยอะ <laughs> อ่ะต่อไปครับผม รู้สึกว่าน้องข้างหลังเริ่มเต้นแล้วนะครับผม
สายตาหนูว่างเปล่าอีกแล้วในหัวหนูคือไม่มีอะไรเลย
ว่างเปล่ามาก
<laughs> ยอมไหม แบงแบงแบงของบิ๊กแบง
โอ้ ไม่หนูฟังแต่ท่อน
อาจจะไม่รู้จักยอมไหม
ยังไม่รู้จักเลย
<laughs>
นักร้องนำ
ถ้าท่อนฮุกมาอาจจะ เคยได้ยิน
ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่
อ่ะเพลงสุดท้ายครับผม ต้องไทย
เจ็บพอแล้วค่ะ
เชี่ย เปียโนตัวแรก
กี่คน กี่ครั้ง กี่ครั้งกี่ช้ำกี่หน มันสุดจะทน ที่ใจเกินจะรับไหว
ทั้งหมดนะคะมี 23 เพลงที่หนูได้ทายไปนะคะ ซึ่งหนูทายถูก 13 เพลง แล้วก็ทายผิดไปตั้ง 10 เพลงเลยนะคะทุกคน แล้วก็เพลงสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ ที่ทุกคนได้ฟังกันก็คือเพลงเจ็บพอแล้ว ซิงเกิลแรกของหนูนั่นเองนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามนะคะ ทางช่อง YouTube ชุมทางดาวทองค่ะ แล้วก็สามารถติดต่องานได้ทาง Facebook เฟรนปรินรัตน์นะคะค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามการเคลื่อนไหวต่างๆของหนูนะคะ ได้ทางแฟนเพจ Facebook ชุมทางดาวทอง แล้วก็สามารถติดตามนะคะ รายการชุมทางดาวทองทางช่อง 7 ด้วย ซีซั่นต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมกันแล้วนะคะทุกคน ฝากทุกท่านนะคะไปกดติดตามนะคะ ทุกช่องทางของรายการชุมทางดาวทองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าทางช่อง YouTube นะคะ และเร็วๆนี้ค่ะ รายการชุมทางดาวทองกำลังจะมี TikTok แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ